สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางกระดานอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เราจะไปไหว้พระองค์ใหญ่กันนะคะ เราจะไปวัดอื่นอีกต่อๆไปเลยค่ะ อีกหลายวัดเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ไปเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางกระดานนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ องค์พระพุทธรูปพระไพศาลยพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานเป็นองค์สีเหลืองทองอยู่บนฐานสูงสำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มาเพื่อเป็นการนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนา ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมผ่านทางช่อง YouTube ช่อง Nasiri Temple ยังไงก็ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ และกดติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple แล้วก็ช่องที่สองติดตามเข้าไปที่ช่อง Nat Travel Thai Temple นะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทก็มาถ่ายทำเพื่อเป็นการเผยแผ่ อาจารย์หญิงเป็นผู้ถ่ายทำอาจารย์นัทเป็นผู้บรรยายสองตายายแล้วก็มาเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะอยู่กันด้วยเวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับ สำหรับคลิปแรกนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่วัดบางกระดานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววัดที่สองเราจะเดินทางไปที่วัดบางกระดานนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปไหว้พระไปทำบุญกันนะครับ แล้วก็วัดที่สามเราก็จะไปชมโบสถ์สวย พระพุทธรูปที่มีความงดงามอยู่ในโบสถ์นะครับ วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับวันนี้ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มากันทั้งสองอำเภอนะครับ วัดบางกระดานก็อำเภอบางคล้า วัดบางคณาก็อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเดียวกันนะครับ ยังไงก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สามวัดติดตามกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ บันได นาคราชนะครับ ที่ จะเดินขึ้นไปชั้นบนก็มีองค์พระพุทธรูปพระไพศาลยพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ชั้นบนนะครับ เราก็มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็ขอพรกันไปในตัวนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบคลิป เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็สิบกว่านาที ยังไงก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่กัน วัดบางกระดานนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นอีกวัดหนึ่งอยู่บริเวณกลางทุ่งนานะครับ สมัยก่อนเป็นกลางทุ่งนาก็มีป่ามีอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายแต่ปัจจุบันนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปก็มีกันอยู่หลายปางที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณโบสถ์ของวัดบางกระดานก็ อยู่บริเวณตรงนี้ก็เป็นลักษณะมีความงดงามนะครับมีความสวยงามเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมถ้าใครมีโอกาสก็เดินทางกันมาที่วัดบางกระดานแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดบางขนากเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของหลวงพ่อพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในไปน้อมสักการะบูชาขอพรกันครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณภายนอกสักครู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เวลาที่ยังมีเหลือเวลาที่ยังเหลืออยู่เราก็หมั่นสร้างบุญทำกุศลกันนะครับวันนี้ อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญสำหรับผู้ชมที่ต้องการทำบุญตามวัดวัดเล็กวัดใหญ่วัดเจริญบ้างไม่เจริญบ้างก็ติดตามมาในคลิปของพวกเรานะครับ เราก็จะขอเป็นสะพานบุญไว้ให้ ท่านมีเวลาก็เดินทางมาที่วัดบางขนากนะครับมาทำบุญไหว้พระมาขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มาปิดทองพระกันตรงนี้ก็เราเข้ามาอยู่ในบริเวณวิหารพระพุทธรูปแล้วนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับ มาทำบุญถวายสังฆทานมาทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์เพราะเป็นรายการบุญทั้งหมดนี้ก็ขอให้มาทำบุญกันนะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่ก็สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับก็ เราก็อย่างน้อยๆบุญกุศลที่เราทำไว้นี้ก็จะไม่ไปไหนบุญกุศลนี้ก็จะอยู่กับตัวของพวกเราไปตลอด สำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาอยู่ที่วัดบางขนากแห่งนี้นะครับเราก็จะมาร่วมสร้างบุญทำกุศลด้วยกันเวลาที่ยังมีเหลือและเวลาที่เหลืออยู่เราก็ขยันทำบุญกันนะครับ วันนี้อาจารย์นัทก็บรรยายให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ฟังกันอย่างไม่ขาดสายอาจารย์หญิงก็เป็นผู้ถ่ายทำเพื่อต้องการนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับผู้ชมและเพื่อนๆได้ดูกันทางคลิป คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามกันไปที่ช่อง Nasiri Temple เราทำเกี่ยวกับเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาโดยตรง ตอนนี้เราก็ เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณพระพุทธองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในวิหาร อาจารย์หญิงก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่ใครที่มีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา มาสร้างบุญทำกุศลมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดสวยงามที่สุด ตอนนี้เราก็ พาผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ พระพุทธรูป เป็นพระประจำวันเวลาท่านผู้ชมเดินทางมาทำบุญใส่บาตรพระประจำวันที่นี่ก็ต้องมาตรงนี้ ตอนนี้เราก็เยี่ยมชมไปเรื่อยๆเพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยกันสำหรับผู้ชมใครที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์หญิงแล้วก็ขอให้ พ้นจากความยากจนพ้นจากความลำบากขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สำหรับช่วงนี้เรามาอยู่ที่บริเวณภายนอกก็เป็นพระพุทธรูปหลายปางเลยทีเดียว ประดิษฐานอยู่บนฐานสูง ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชม ก็เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ แล้วก็ ปางมารวิชัย แล้วก็ปางลำพึง อีกหลายๆปางก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณรอบๆวัด สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปพิเศษเพื่อเป็นพุทธบูชาติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธราชที่หลวงพ่อพระพุทธราช เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เราก็พากันชมกันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะติดตามกันไปที่วัดหัวไทรอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ตรงนี้ก็เป็นลักษณะศาลาโบราณเก่าแก่มาก มีอายุมาเกือบเป็นร้อยปี นี่คือศาลาโบราณจริงๆเก่าแก่จริงๆ วันนี้ อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา เราก็จะนำเสนอและเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนา สำหรับวัดบางขนากนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีอายุวัดมาอย่างมากมายสำหรับวันนี้เราก็ เดินทางมาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดบางขนาก ตัวนี้ก็เป็นพระธรณีที่อยู่บริเวณด้านหน้า ของ ศาลาโบราณ ตอนนี้เราก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยกัน ก็มีพระพุทธรูปปางนาคปกประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้เป็นองค์สีเหลืองทอง สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวัดหัวไทรอำเภอบางคล้า สำหรับวัดหัวไทรนี่ก็เป็นวัดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาผ่าจากกันไปสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราก็มาเที่ยวกันที่อำเภอบางคล้าเลยกันมาที่วัดหัวไทร มาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์มาชมโบสถ์สวย เพราะว่าในปัจจุบันตอนนี้วัดหัวไทรก็มีการปรับปรุง แล้วก็พัฒนาการวัดขึ้นมาให้มีความ เจริญรุ่งเรืองและก็สวยงาม เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้ก็เป็นองค์พระประธานสีเหลืองทองงดงามอย่างมากเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวัดหัวไทรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็น ช่วงสุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป คลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีก ยังไงก็ติดตามและก็ติดตามชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดสถานที่ของวัดแต่ละที่ออกสู่สายตาให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชา ถ้ามีเวลาแล้ว เข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันทำบุญใส่บาตรไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ ทำบุญอ่าสร้างศาลาการประเรียนหรือว่าจะเป็นโรงครัวโรงทานอะไรต่างๆทั้งหมดก็ขอให้เราได้สร้างกับ สร้างบุญสร้างกุศลกันก็ไม่เสียหลายมีเวลาเราก็ทำบุญกันไว้เถอะ สำหรับช่วงนี้ติดตามชมกันมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วัดอื่นๆต่อไป เราจะพยายามนำเสนอวัดเล็กๆน้อยๆวัดที่ยากวัดที่จนออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชม อย่างน้อยๆ ก็เป็นผลดีในวันข้างหน้าเผื่อท่านมีโอกาสก็ได้ติดตามไปทำบุญตามวัดยากวัดจนกัน ก็สนับสนุนวัดยากวัดจนให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา บุญและกุศลนี้จะไม่ไปไหนเลยก็จะอยู่กับตัวของพวกเราตลอดไป สำหรับช่วงนี้ เวลาก็ไล่หลังเข้ามาแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้าย เดี๋ยวอาจารย์หญิงอาจารย์นัทก็จะขออำลาพาจากไปคลิปหน้า เราก็จะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีก ยังไงก็ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะ อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาหาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตามวัดไปเรื่อยๆ เราจะทำไปจนกว่าเราจะทำไม่ไหว เพราะเราทำเพื่อพระศาสนา เพราะฉะนั้นเวลาที่ยังเหลืออยู่เราสร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะลาพาจากกันตรงนี้เลย
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ